โอเคค่ะ ก็ต้องขอสวัสดี ท่านผู้ชมหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Paradise Lost กันนะคะ เกมนี้คือเราไปเจอในPlay Store มาค่ะ แบบว่าอยู่ดีๆก็อยากเล่นเกมจีบหนุ่มก็เลยไปค้นหามาแล้วก็เจอเกมนี้มา แล้วเราก็เล่นไปก่อนหน้านี้ประมาณนิดหน่อยแล้ว แล้วปรากฏว่าสนุกดีก็เลยอยากจะลองมา ให้ท่านผู้ชมได้มารับชมกันด้วยนะคะ สำหรับแบบใครสนใจเกมนี้ก็ลองมาเล่นกันได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยนะคะ นี่อย่างสดใสเลย มีคลื่นอะไรบ้าง อันนี้ก็คือตัวละครหลักเรานะคะ เปลี่ยนชื่อได้ด้วย นี่ แต่ว่าชื่อที่ตั้งได้เนี่ยก็มีแค่ภาษาอังกฤษกับภาษาเกาหลีนะคะ นี่เราตั้งไว้แล้ว โอเค เรามาเริ่มตอนที่1กันเลยค่ะ สวนสวรรค์ เกาะร้างอันสวยงามที่เต็มไปด้วย ภัยอันตรายและคนแปลกหน้าทั้ง7นี่คือสวนสวรรค์หรือความตายกัน เธอเห็นไหม หาดทรายสีขาวราวกับไข่มุก น้ำที่เปล่งประกายดังมรกต ราวกับว่า กำลังอยู่ในสวรรค์ ฉันอยู่ที่ไหนกัน พี่ตื่นแล้วเหรอครับ ผมรออยู่เลย เด็กหนุ่ม ที่แก้มแดงพูดอย่างเขินอาย อรุณสวัสดิ์จ้ะสาวน้อย ผู้หญิงที่มีน้ำเสียงแสนหวานจับคางของฉัน อย่างไม่ทันตั้งตัวด้วยนิ้วอันเรียบ เรียวบางของเธอและ ไหนล่ะ จูบตอนเช้าของฉันน่ะ ริมฝีปากของเธอ ค่อยๆขยับ เข้ามาใกล้ ฉันรู้สึกเขินเกินไปจนขยับร่างกายไม่ได้ และตอนที่ริมฝีปากของเราใกล้จะสัมผัสกัน ก็มีใครบางคนมากอดฉันจากข้างหลัง ยูตะจ๊ะเอ๋ สัมผัสอันเร่าร้อนเล่นผ่านเข้ามาตามร่างกายของฉัน ฉันหยุดหายใจไปโดยไม่รู้ตัว ยูตะรู้ไหมว่าฉันรอเธอ นานแค่ไหนแล้วน่ะ ยูตะกำลังรอเธออยู่เลย ยูตะคือว่านะ ฉันน่ะ พวกเขาต่างมองฉันด้วยสายตาที่รอคอย และ คนหนึ่งจูบฉัน อีกคนลูบเล้าร่างกายของฉัน อะ เดี๋ยวสิ ดวงตาที่จ้องมอง มือหลายคู่กอดติดตัวฉันอย่างกระเสือกกระสน ทุกคนต้องการฉัน คนแปลกหน้าทั้งเจ็ดบนเกาะร้าง เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในวันนั้น ตายแล้ว อสุรกาย ไล่ตามฉันมาจากข้างหลัง เพื่อที่จะมาขย้ำฉัน ด้วยการที่เปรอะไปด้วยเลือดของมัน ทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้กัน เท่าที่ฉันจำได้ ฉันกำลังเดินทางไปที่เกาะ และอยู่ดีๆ สภาพอากาศก็เริ่มแย่ลงอย่างกระทันหัน ยิ่งไปกว่านั้น เรือของพวกเราพลิกคว่ำเพราะพายุ พอรู้สึกตัวอีกทีก็อยู่บนเกาะนี่แล้ว แถมยังเจออสุรกายแสนพิลึกนั่นด้วย ยอมแพ้ตรงนี้เลยดีไหม ความกลัวตายทำให้ฉันวิ่งหนีสุดชีวิต แต่แล้ว เพราะฉันมัวแต่รู้สึกกลัว ก็เลยไม่ได้มองไปใต้ฝีเท้าของฉัน ทันใดนั้นเอง ฉันก็เสียหลัก อะ ฉันกำลังร่วง ตกจากหน้าผา กรี๊ด ทันทีที่สติของฉันเลือนลางไปสู่ความมืดมิด ฉันก็หมดสติทันที ฉันรู้สึกเหมือนมีมือขนาดใหญ่กำลังพยุงร่างกายของฉันเอาไว้ นี่ฉันกำลังอยู่บนอ้อมแขนของใครนะ มีเสียงกระซิบชวนขนลุกอยู่ใกล้หูของฉัน ทันใดนั้นเองฉันก็ได้สติขึ้นมา ปกติจะมีศพร่วงมาจากท้องฟ้าในอ้อมแขนของฉันตลอด แต่ดูเหมือนครั้งนี้จะเป็นคนสินะ เหลือเชื่อจริงๆ ชายหนุ่มหัวเราะเล็กน้อย แถมเป็นผู้หญิงซะด้วย ศพงั้นเหรอ ความคิดนั้นแล่นผ่านเข้ามาในหัว โอ๊ย ฉันตื่นขึ้นมาอย่างปวดเนื้อปวดตัว และฉันก็ร้องครวญครางออกมาด้วยใบหน้าบูบี้ ฉันได้ยินเสียงขี้เล่นของใครบางคน เฮ้ เธอตื่นแล้วเหรอ <laughs> ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับฉันเลยนะเนี่ย เราไม่ต้องมาพิธีตรีตรองอะไรหรอกนะ มาทำตัวสบายๆกันดีกว่า เธอล่ะว่าไง ฉันแทบจะลืมตาที่งัวเงียไม่ขึ้น อู้หล่ออยู่นะเนี่ย เพื่อที่จะไป ดูเจ้าของเสียง ทุกคนก็คือถ้าเกิดพูดผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะ ก็คือแบบ <laughs> ยัง ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็ถือว่าฝึกไปในตัวด้วยนะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาะ โอเค แล้วก็เห็นชายคนนี้มองมาที่ฉันในขณะที่เขาอุ้มตัวของฉันไว้อยู่ เขามีดวงตาที่น่าหลงใหลอย่างแปลกประหลาด นายเป็นใคร ฉันเหรอ อ้อ ฉันก็แค่เดินผ่านมาน่ะ เขาพยายามซ่อนความอันตรายด้วยความสดใสของเขา ฉันไม่รู้ตัวว่าเขาแอบปิดบังอะไรไว้อยู่หรือเปล่า จะว่าไป ชายหนุ่มเริ่มยิ้มขึ้นมา ฉันต้องเป็นคนถามเธอไม่ใช่หรอ ทันใดนั้นเองสีหน้าของเขาก็ดูจริงจังขึ้นมา ใช่ไหม ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามีคนตกลงมาจากท้องฟ้าน่ะ ลองคิดดูสิ ถ้าเธอเป็นฉันจะตกใจแค่ไหนน่ะ ชายหนุ่มยังคงโอบกอดฉันไว้ในอ้อมแขน เขามองขึ้นไปบนท้องฟ้า ฉันเงยหัวขึ้นตามไปดู อะไรกัน หน้าผาสูงลิบลิ่วราวกับไม่มีที่สิ้นสุด มันไปไม่ได้นี่ จะตกลงมาจากบนนั้น หรอ นั่นสินะ ฉันโดนอสูรกายไล่ตามมาแล้วก็ตกลงมา แต่ร่างกายของฉัน มันปกติ ดีเกินกว่าจะพูดได้ว่าตกลงมาจากหน้าผา ถึงอย่างนั้นฉันก็ปวดไป ทั่วตามร่างกายอยู่หรอก แต่ยังไงมันก็แทบไม่น่าเชื่ออยู่ดี ที่จะตกลงมาจากความสูงขนาดนั้น ตอนนี้ฉันยังมีชีวิตอยู่สินะ เพราะชายคนนี้ ฉันสัมผัสได้ถึง แขนทั้งสองข้างที่เขาคอยพยุงตัวฉันไว้อย่างเข้มแข็ง ชายคนนี้จะรับฉันไว้ตอนที่ตกลงมาจากหน้าผา ถ้าเขาไม่ได้มาอยู่ตรงนี้ ฉันคงตายไปแล้ว แค่คิดก็ขนลุกขึ้นมา ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะรับฉันจากความสูงแบบนั้นได้ คนทั่วไปก็คงจะบาดเจ็บจากน้ำหนักของคนที่ร่วงลงมา ฉันคิดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไป นี่นายน่ะ สุดสวย ฉันบอกไปแล้วว่าฉัน ควรจะเป็นฝ่ายถามนะ เขาพูด ราวกับว่าจะไม่ให้ฉันเปิดโอกาสให้ถามเลย อย่างแรกเลย เธอร่วงตกมาจากหน้าผาได้ยังไง รู้สึกเหมือนว่า จำเป็นต้องตอบเลยแฮะ ฉันถูกอสูรกายไล่ตามมา เธออาศัยอยู่บนเกาะนี้หรือเปล่า เปล่า แสดงว่าที่นี่คือเกาะร้างสินะ นั่นสินะ คงไม่มีใครกล้ามาอยู่ในที่ที่มีฝูงอสูรกายแบบนี้หรอก ไหนลองบอกฉันต่อสิ ว่าฉันควรจะปล่อยให้เธอรอดไหมเอ่ย เอ๊ะ ทันทีที่เขาพูดด้วยรอยยิ้มออกมา คำพูดของเขาก็ติดอยู่ในหัวของฉัน โดยไม่ได้ทันเข้าใจความหมายอย่างเต็มที่ เมื่อกี้เขาพูดอะไรกัน ว้าย มันมาแล้ว เสียงอสูรกายดังขึ้น มาจากทั่วทุกทิศทาง ดวงตาสีแดงที่ส่องประกายหลายคู่ มันไม่ได้มีแค่หนึ่งหรือสองตัว แต่อสูรกายตัวเดียวก็ว่าแย่แล้วนะ ตอนนี้ พวกมันถึง5ตัวกำลังล้อมเราอยู่ ทันใดนั้นเองก็มีอสูรกายกระโจนเข้าข้างหลังของชายหนุ่ม เอาอะไรดีเอาอะไรดี ไปฉันลงไปนะ ระวังดีกว่าเนาะ ระวัง อันตราย ฉันบอกเขาไปแล้วว่าอันตราย แต่ว่า ไม่อยากอยู่ในอ้อมแขนของฉันขนาดนั้นเลยเหรอ พูดตามตรงรู้สึกเจ็บจี๊ดหัวใจนิดหน่อยนะเนี่ย เพราะว่าฉันชอบที่จะอยู่กับผู้หญิงสวยๆแบบเธอนี่นา ไอหมอนี่มันเป็นอะไรกันเนี่ย ฉันมั่นใจว่าเขาได้ยินเสียงอสูรกายเหมือนกัน แต่ว่าทำไม หมอนี่สติแตกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ปล่อยฉันไปสักที ชายหนุ่มหลบหน้ายิ้มแย้มอย่างกระทันหัน และเขาก็หันไปมองอสูรกาย ดวงตาข้างหนึ่งของชายหนุ่มเริ่มส่องแสงขึ้นแล้ว อสูรกายเริ่มกรีดร้องในขณะที่ตัวมันลุกเป็นไฟ ไม่จริง ไฟสีแดงฉานอสูรกายที่กรีดร้อง ฉันมองเห็นดวงตาที่ส่องประกายในมหาสมุทรอย่างเจิดจ้า ชายคนนี้ เป็นผู้ใช้พลังจิต ว้าว จบไปตอนหนึ่งแล้ว นี่แล้วก็มันก็จะมีแบบว่ารับเพชรด้วยนะ ก็คือดูโฆษณา2เท่าแล้วเนี่ยแต่จริงๆมันก็เติมได้ด้วยแหละเนาะ แต่ว่าเราจะไปหาดูดีกว่า ไม่มีตังค์แล้ว โอเคทุกคนเราคิดไว้ว่าเราจะไปต่อประมาณ part นี้ก็คือ part 1และ part 2ไปเลยเนาะ เดี๋ยว part 2ก็จะมา ต่อของ2ตอนเนาะรวมกัน เดี๋ยวจะถ้าเกิดมีคนชอบนะเดี๋ยวก็จะทำ part หน้าเพิ่มอีก ถ้าเกิดชอบก็บอกกันด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยเนาะ โอเค เริ่มเลย ผู้ใช้พลังจิต ชิวใจเย็นหน่อยสิ ชายหนุ่มกำลังกอดฉันกำลังกระซิบ เดี๋ยว รู้สึกเหมือนพูดผิด เอาใหม่ๆชูใจเย็นหน่อยสิ ชายที่กำลังกอดฉันกระซิบ ฉันจะไปใจเย็นลงได้ยังไงล่ะ ไป let's go ผู้ใช้พลังจิต เมื่อไม่กี่ปีก่อน มีคนกลุ่มคนจำนวนหนึ่งได้รับพลังวิเศษ และพวกเขาก็ได้เริ่มสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับโลกใบนี้ รัฐบาลเร่งพยายามที่จะระบุตัวตน และจำกัดการใช้งานพลังเหนือธรรมชาติ แต่ถึงยังไงก็ตาม ยังมีกลุ่มคนที่ก่ออาชญากรรมโดยไม่ไปรายงานพลังของตัวเองด้วย และฉันก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ฝั่งไหนกันแน่ แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้ควบคุมไฟสินะ ถ้าเธอยังเงียบไม่พูดอะไรอยู่แล้วก็จะทิ้งแล้วนะ ฉันออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่ว่าฉันไม่สนใจที่จะมาคอยดูแลเด็กน้อยหรอกนะ เข้าใจไหม น้ำเสียงที่ดูก้าวร้าวแต่ยังดูน่าหลงใหลของเขาทำให้ฉันรู้สึกขนลุก ในขณะที่พวกเรากำลังคุยกันอยู่ก็มีอสูรกายเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าฉันไม่ตอบดีๆไปแล้วก็เขาก็จะทิ้งฉันไว้ตรงนี้ และไม่สนว่าฉันจะเป็นตายร้ายดียังไง เขาพูดไว้ว่ายังไงนะ อ๋อ เหตุผลที่เขาควรจะให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อ จริงๆนี่ทุกคนแล้วก็อันนี้ก็จุดสำคัญเหมือนกันก็คือมันจะใช้เพชรปลดล็อก มันก็จะเพิ่มค่าหัวใจของตัวละครด้วย แต่ว่าเราจะเก็บสะสมเพชรไว้ก่อน เผื่ออะไรมีถูกใจนี้ เพราะเรายังไม่รู้เกี่ยวกับคนพวกนี้เท่าไหร่ รอให้เพชรพวกนี้กับคนที่ถูกใจจริงๆแล้วกัน งั้นเราก็เลือกข้อที่มันฟรีแล้วกันนะ ฉันจะเป็นคนช่วยนายเอง มาซื้อเวลาและโน้มน้าวเขากันดีกว่า แล้ว หญิงสาวที่ดูไม่มีความสามารถอะไรเลยอย่างเธอ จะมาช่วยอะไรผมได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้อ ไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลย ฉันชอบความตรงไป ตรงมาของเธอดีจัง เขาพูดด้วยความ ไม่ใช่ เขาพูดด้วยดวงตาที่ส่องประกาย ราวกับเจอบางอย่างที่น่าสนใจ นี่จริงๆแล้ว อีเวรนี่ ขัดจังหวะอีกแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกหงุดหงิด กับอสุรกาย ทันใดนั้นเองดวงตาสีเงินราวกับมหาสมุทรของเขาก็เริ่มส่องประกายอย่างเจิดจ้า แต่ว่านะ จริงๆแล้วมันก็ไม่มีคำตอบที่ถูกต้องสำหรับคำถามของฉันหรอก ไม่ว่าเธอจะพูดอะไร มันก็ขึ้นอยู่กับตัวฉันเอง ว่าจะช่วยให้เธอรอดหรือไม่ เขากำลังพูดอะไรอยู่เนี่ย ฉันมั่นใจเลยว่าชายคนนี้สติหลุดไปแล้ว เอาล่ะ ฉันตัดสินใจได้แล้ว เพราะว่าเธอถูกสเปคฉัน ฉันจะช่วยให้เธอรอดแล้วกัน เหตุผลสิ้นคิดแบบนี้เนี่ยนะ จับให้แน่นล่ะ พวกเราจะเดินทางกันต่อแล้ว แต่เดี๋ยว เขาอุ้มฉันขึ้นแล้วก็เริ่มวิ่ง กรี๊ด ฉันตัวสั่นไปทั้งร่างกาย เห็นพวกนี้ มันทั้งสูงและชัน ก่อนหน้านี้ฉันซ่อนอยู่กับชายคนนี้ เพราะว่ามันมีอสูรกายเยอะเกินไป ถ้าฉันเผลอพลาดไปสักก้าวเดียวแล้วก็ ฉันตกลงไปแน่ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ชายคนนี้ก็ยัง ฉันน่าจะยังออกมาไม่ห่างจากพวกมันเท่าไหร่ อ้อ จะว่าไป ฉันมีกลุ่มของตัวเองด้วยนะ เขาดูใจเย็นจังเลย เฮ้ โอเคหรือเปล่า ไม่ต้องเป็นห่วง ถึงเธอจะร่วงลงไป มันก็จะแย่กว่าตายสักแค่ไหนกันเชียว โอ้โห คำพูดช่วยได้มากเลย แล้วก็ หน้าผามันไม่ได้เป็นแค่สิ่งเดียวที่กวนใจฉันอยู่หรอก เขากอดฉันแน่นมากเลย เขาล็อกฉันไว้จากข้างหลัง ด้วยแขนของเขา ฉันรู้ว่าที่ตรงนี้มันแคบ แต่ว่ามันจะใกล้เกินไปแล้ว ฉันสัมผัสได้ถึงหัว ลมหายใจอุ่นๆของเขาที่กำลังจะ รดต้นคอของฉัน ฉันจะไปใจเย็นกับสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงล่ะ งั้นก็เป็นแบบนั้นต่อไปแล้วกันนะ ฉันเกลียดชายคนนี้จริงๆ มีอสุรกายอันมากมาย ออกไปตอนนี้ยังไม่ได้หรอกนะ เพราะงั้นมาฆ่าเวลาด้วยการแนะนำตัวกันเถอะ ฉันชื่อรีวาย แล้วเธอล่ะ เขาขมวดคิ้วก็ มาที่ฉัน เธอจะไม่อยากบอกฉันหน่อยเหรอ ยูตะ ว่าที่เธอตกลงมา ลงเอยในที่แบบนี้ได้ยังไงนะ เรือของฉัน ล่มนะ เหมือนกันเลย และบทสนทนาของพวกเราก็จบลง ตอนนี้ ฉันจะทำยังไงดีนะ และอสุรกายที่น่ากลัวนั่นมันคืออะไรกัน ตอนที่ฉันกำลังคิดเรื่องต่างๆท่ามกลางความเงียบสงัด แต่ทำไมชายคนนี้ถึงจ้องเขม็งมาที่ฉันกันล่ะ เขาทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย นี่ ทำไมต้องเอาแต่ จ้องฉันแบบนั้นด้วยล่ะ เพราะว่าเธอดูน่ารักตอนทำหน้ารู้สึก กลัวน่ะ เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมเขาถึงเอาหน้ามาใกล้ขึ้นล่ะ แต่ว่านะ เขาจะพูดอะไรไร้สาระออกมาอีกแล้วเนี่ย ชายหนุ่มเริ่มพูดด้วยรอยยิ้มที่น่าขนลุก จริงๆแล้วเธออยากตายใช่ไหม ฮะ เขาจ้องมองมาที่ฉันด้วย ดวงตาราวกับเหยี่ยว ฉันไม่รู้ว่านายกำลังพูดอะไรอยู่ ฉันก็รู้สึกมาได้สักพักแล้ว แต่ ตอนนี้ฉันมั่นใจได้แล้วล่ะ ดวงตาที่เฉียบคมมองมาที่ฉันราวกับไม่ให้ฉันหนีไปไหน เขาเริ่มเอาหน้ามาใกล้ราวกับว่าพวกเรา กำลังมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกันอยู่ ในเกาะที่เต็มไปด้วยอสุรกายแบบนี้ โอกาสที่จะรอดของเธอ สูงกว่าถ้ามีฉันอยู่ด้วย แต่เธอดูไม่สนใจเรื่องนั้นเลยใช่ไหมล่ะ ในขณะที่เขา พูดน้ำเสียงของเขาค่อนข้างเบา ซึ่งมันก็หมายความว่า เธอไม่สนเลย ว่าเธอจะตายหรือไม่ตาย ฉันผ่านเรื่องแย่ๆมาเยอะ ฉันถึงบอกได้ยังไงล่ะ สายตาที่แปลกประหลาดของเขาดูเต็มไปด้วยความเยือกเย็น พอฉันเบือนหน้าหนีด้วยความตกใจเขาก็ถามฉันอีกครั้ง เธอกลัวฉันเหรอ ก็เลยไม่อยากคุยกับฉันสินะ คำพูดที่ออกมาจากปากแต่ละคำของเขา เหมือนกับมือ ที่เยือกเย็นกำลังมาลูบไล้หัวใจ มันทำให้ฉันรู้สึกกลัว ฉันรู้สึกขนลุกทุกครั้งที่เขามองมาที่ฉัน พูดตามตรง ฉันไม่ค่อยชอบพวกผู้ใหญ่ ผู้ใช้พลังจิตเท่าไหร่ พอคิดถึงเรื่องอดีตที่ต้องผ่านอะไรมามากมายเพราะผู้ใช้พลังจิต มันทำให้ฉันรู้สึกแย่นะ เกลียดที่ฉันเป็นผู้ใช้พลังจิตหรอ ก็ไม่เชิงว่าเกลียดหรอก ถ้าจะให้พูด ก็น่าจะอิจฉานะ อิจฉางั้นเหรอ ชายหนุ่มเริ่มยิ้ม และเริ่มหัวเราะราวกับฟังมุก ใหม่มา น่าสนใจดีแฮะ ฉันน่ะเกลียดที่ตัวเองเป็นผู้ใช้พลังจิต ทันใดนั้นเอง ทศกาย โผล่หัวเข้ามาตรงทางที่พวกเราซ่อนกันอยู่ กรี๊ด เฮ้ และแล้ว ฉันก็สะดุด ตกหน้าผาสู่ความมืดมิด เอ้ยจบตอนที่2แล้ว แล้วก็ เราก็ขอพอแค่นี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยว ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด part ต่อไปของเกมนี้เนาะ เราก็คิดไว้คร่าวๆว่าจะทำออกมาอีกเรื่อยๆเนาะ เพราะว่ามันก็สนุกดี ถ้าเกิดว่า ชอบหรือไม่ชอบ หรือว่า ทำผิดพลาดตรงไหนก็ติชมกันได้นะ มาคอมเมนต์กันบอกหน่อยก็ได้ ว่าแบบตรงไหนสนุกเนาะ ก็อยากจะอ่านนะ ถ้างั้น เกมนี้ก็ต้องขอ จบเพียงเท่านี้ คลิปนี้ด้วย ก็ต้องขอสวัสดี แล้วก็ขอกราบลาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ